ใหญ่ไปทางใดพอ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม สวัสดีไปยัง FC ผู้ติดตาม และอาจารย์ทุกซุ่มทุกค่ายนะครับผม สำหรับผู้ที่ชื่นชอบรักในนกเขาใหญ่และการต่อนกเขาใหญ่นำกันนะครับ กับพ่อกับผมคือเก่าครับ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน หมอหน่อยนกเขาใหญ่นะครับ ในช่องนกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์ของเฮานี่แหละครับผม กะสำหรับคลิปนี้พ้อกันยามแลงๆนะครับ หลังจากเลิกงาน กะได้พาเจ้ากวนอูจูเนียร์ออกไปเล่นป่าคือเก่านะครับผม กะสิมีเวลาแหน่แต่ยามเช้ากับยามมื้อแลงนะครับยามเช้านี่กะก่อนสิเข้างานกะสิออกไปคือกันนะครับยามหลังจากเลิกงานกะสิออกไปอีกกะสิได้อีกจักหลักสองหลัก ตามภาษาเนาะพี่น้องเนาะ กะ คลิปสิเป็นจังใดนั่นกะฝากเป็นกำลังใจ ฝากติดตามรับชม ช่องนกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์ของเฮานำนะครับเด้อ กะ ติดตามรับชมได้นะครับผม ติดตามชมครับผม เรียบร้อยนะครับผม โอ้ โดนนะครับ นกตัวนี้ ง่าย ง่ายใส่หลักที่สองนะครับจังค่อยถึงหมองนะครับผม แต้มที่36กวนอูจูเนียนะครับ กะ บรรยากาศกะ เกือบค่ำนะครับผมเดี๋ยวสิพาไปชมตัวตนกันนะครับ ที่เด็ดครับผมตัวนี้ นี่นะครับ กวนอูจูเนียนะครับผม บินตกไปทางพุ่นนะครับนั่นนะครับผม คารมดีนะครับนกตัวนี้ เสียงกลางนะครับ เต็มคอนะครับพี่น้อง ถือสองบ่วงนะครับบ่วงหนึ่งถือหัวเข่าครับนี่ บ่วงหนึ่งถือหัวเข่าบ่วงหนึ่งถือเต็มคอนะครับ อารมณ์ดีนะครับโอ้ยพี่น้องเอ้ย ที่เด็ดเลยครับนกตัวนี้ จัดจ้านครับ อู้เบื้องหน้าเบื้องตานะครับผมเบื้องข้ามอีพออีแม่ เบื้องข้ามครับพี่น้อง เบื้องข้ามครับโอ้ยแหล่ปื้อปื้อเลยนะครับผม เบื้องไล่บัดนี้พี่น้องเบื้องไล่ครับ โอ้ ที่เด็ดที่เด็ด ที่เด็ดนะครับ ได้นกขึ้นกรงแล้วครับพี่น้อง ใจเป็นใจนะครับตัวนี้รอบแรกนั่นใส่ ตั้งแรกนั่นใส่บ่ถือมองเพิ่นนะครับก็เลยง่ายมากนะครับ เบื้องไล่พี่น้อง เบื้องไล่ทีละ เอ้ย เบื้องทีละพี่น้องข้าม ก็เริ่มค่ำเริ่มมืดแล้วครับใส่ตั้งแรกใส่อยู่ทางผุ่นนะครับ เพิ่นกับมาอยู่แต่นี่นะครับเพิ่นกับบ่ไปนะครับ ก็เลยย้ายไม่นะครับ ย้ายไม่มาใส่ใกล้ๆนะครับผมแล้วบัดนี้มันก็ตกกกไม้มันก็หลายน้ำแถวนี้ เป็นผลครับพี่น้อง โตใหญ่น้ำนะครับผมเบิ้งที่ละครับตัวตนต่างกันเลยครับกับกวนอูนะครับผม นี่นะครับ ถือว่างามนะครับผมนกตัวนี้ ถือว่างามนะครับแล้วก็คาล่มนะครับตัวนี้ ก็บ่ถือว่าจัดนะครับแต่คาล่มนะครับมีเบิดสุยางนะครับ นะครับ หมานย่ำคำครับผม นี่นะครับ แต้มที่36แล้วนะครับผม นี่นะครับพี่น้อง งามแล้วก็คาล่มดีนะครับ เสียงกระมวลนะครับผม นี่นะครับ ได้นก ช่ำแล้วนะครับผมพี่น้อง นี่นะครับ เอาพอดีพอดีนะครับ คาล่ม เบิ้งที่ละพี่น้อง สองบ่วงนะครับนี่ หัวเข่า กับ เต็มคอนะครับผม โอ้ใจนะครับผมเพิ่นลงอยู่ไกลๆเด้ครับลงหรือเพิ่นก็ไล่ตีกันครับอีกตัวหนึ่งตัวหนึ่งเสียงพีตัวนี้นะครับ ตัวนั้นน่าสิกลางเต็มนะครับผมตัวนี้กลางห้องๆนะครับ บัดนี้ตัวนั้นแพ้เพิ่น ปุ๊บ กวนอูเอิญเอิญกวนกูกวนอูคู่คู่แน่นะครับ เพิ่นก็ย่างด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 งมาย่างมาบัดนี้เพิ่นก็ บินขึ้นกันแท้นะครับผมเพิ่นก็แล่นใส่เลยนะครับ แล่นลอดบ่วงไปได้จังใดบุนี่ครับดีไปถืออยู่รอกวนอูนะครับหมานคือเก่าพี่น้อง นะครับ ขออนุญาตเก็บนกก่อนนะครับผม เก็บเรียบร้อยนะครับผมค่ำแล้วพี่น้อง เก็บเรียบร้อยแล้วนะครับ ค่ำเลยนะครับผมมื้อนี้ กะ ค่ำมืดเลยนะครับผมเพื่อสิเก็บแล้วนะครับ ขึ้นกันยุงกันพอสมควรนะครับฮ้อนกับฮ้อน กะไม้ก็เป็นไม้บ้าน ชำแหละเหนือนะครับผม เป็นไม้บ้านชำแหละเหนือนะครับ กับบ่ไกลออกจากบ้านเพิ่นนะครับผม บ้านชำแหละเหนือตำบล ห้วยเหนืออำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม คำพี่น้องคำ แต่ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ กด Subscribe นำนะครับผมเพื่อที่ได้รับชมคลิปต่อๆไปนะครับ ทีมงานใดออกหมายก็ขอให้มันหมานเดินทางก็ให้ตลอดปลอดภัย มีโชคมีชัยกันสุผู้สุคนนะครับผม สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย ท้ายคลิปนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่า นกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์ สวัสดีครับ จบการโม่ครับผม กวนอูครับหมานคือเก่าครับพี่น้อง ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผม
ศรีสะเกษเองครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์
สุดยอด
กดกระดิ่งด้วยนะครับ ทีมงานนกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์ครับผม